สวัสดีค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับส้มและรายการ เจ ซี Store ค่ะ รายการที่หยิบสินค้าในคลังของ เจ แอนด์ ซี นับหมื่นรายการมาแนะนำกันนะคะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ส้มมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์มาแนะนำสำหรับใครนะคะ ที่ไม่ค่อยมีเวลาในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือแบบขับรถเป็นประจำทุกวันนะคะ คุณผู้ชมอย่างที่บอกนะว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แต่ว่าปัญหานี้นะคะไม่มีแน่นอนคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าส้มมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆ เป็นตัวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคุณผู้ชม และก็ช่วยทำให้ยืดอายุการใช้งานรถของคุณด้วย มันรถมากจริงๆส่วนผสมก็ไม่ธรรมดา นั่นคืออารอน แปดศูนย์แปด ค่ะ เป็นน้ำมันเครื่องสูตรสังเคราะห์ชนิดพิเศษด้วยนะคะ คือน้ำมันเครื่องตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าสามารถใช้ตั้งแต่รถที่เติมน้ำมัน และติดตั้งด้วยระบบแก๊ส ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับรถเนี่ยที่ติดตั้งด้วยระบบแก๊สเนี่ยนะคะ เวลาตัวถังอยู่ทางด้านหลังเนาะขับไปนานๆนะคะ ตัวเครื่องยนต์หรือว่าแบบทั้งรถมันก็จะรู้สึกร้อนมากๆคุณผู้ชม แต่ว่าสำหรับอารอน แปดศูนย์แปด นะคะ จะช่วยในการลดความร้อนของเครื่องยนต์ และเพิ่มพลังในการขับขี่ด้วยทำให้เครื่องหายสั่น ป้องกันวาล์วรั่วและวาล์วสึกนะคะ รวมถึงเครื่องยนต์เนี่ยก็จะช่วยในการเหมือนน้ำมันเครื่องตัวนี้คุณผู้ชมช่วยทำให้ลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ของคุณด้วย นอกจากนี้สิ่งที่สำคัญช่วยในการประหยัดน้ำมันได้มากเลยค่ะ และช่วยในการถนอมเครื่องยนต์ของคุณ และยืดอายุในการใช้งานเป็นแม้บางทีเนี่ยซื้อรถมาใหม่ๆ เวลาที่เราต้องไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยต้องประมาณ หมื่น โลใช่ไหมแต่ถ้าสมมติไม่มีเวลาคุณผู้ชมค่ะสำหรับอารอน แปดศูนย์แปด สามารถยืดอายุในการใช้งานก็คือว่า สองหมื่น โลปุ๊บ ก็ค่อยไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เอาอารอน แปดศูนย์แปด ไป โอ้ยใช้ตั้งแต่ทั้งรถเก่าแล้วก็รถใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมใครที่แบบหืมรักรถตัวเองมากๆ ไม่ค่อยมีเวลาในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง สมมุติว่าเรามียี่ห้ออยู่ในใจอยู่แล้วค่ะ ลองเปลี่ยนใจมาเลือกอารอน แปดศูนย์แปด ดูสิคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับราคาทั่วไปนะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทถูกมาก แต่ว่า วันนี้ถ้าคุณเป็นสมาชิกของ JoinAndCoin ค่ะ จากราคา สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท เหล่าสมาชิกจะได้ราคาพิเศษเพียงแค่ สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ บาท และ พี วี ไปสะสมถึง สามร้อยสามสิบ พี วี สนใจตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ กับแอปพลิเคชันสุดเลิศนะคะ เจ ซี เอ็ม Commerce ค่ะ หรือว่าไม่ไหวแล้ว อยากจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อยากจะตรงไปที่ศูนย์รถยนต์เลยค่ะ ก็ไปเลือกซื้ออารอนของเราได้นะคะ ที่ เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านจ้ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ กับรายการ เจ ซี Store และพนักงานส้มลาไปก่อน สวัสดีค่ะ